สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแกะซองนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับซองโปเกมอนนะครับ ก็เป็น การ์ดชุดเสริมนะครับ เพิ่มความแกร่งหมอกสีชาดนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ปกมันนะครับ ก็ในซองนะครับก็จะเป็นการ์ดชุดเสริมนะครับ เป็นการ์ดแบบสุ่ม 5 ใบนะ ไม่ได้การันตีอะไรนะ อันนี้ นะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด 66 แบบนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ แกะเลยนะ ช่วงนี้มือไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าจะแกะ ยากหรือเปล่านี้ซองนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ เหนียวนะซองนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใช้กรรไกรตัดแล้วกันนะครับ นี่ ออกมาแล้วนะครับ ใบแรกนะครับ มี 5 ใบนะ มูจมู คิรินลิกินะครับ กบนะครับ เก โคกาชิระ แล้วก็ โอ้โห กาจิกุมะนะครับ พระจันทร์สีเลือด EX นะครับ นี่ เป็นการ์ด RR นะ สวยนะ ฟ้า ทักษะเจนจัดนะครับ บัตรมูล แล้วก็โปเกมอนแคชเชอร์นะครับ โอเค สำหรับซองนี้ ถือว่าใช้ได้นะ ผมได้การ์ดใบนี้มา ก็ถือว่า โอเคอยู่ เป็นโปเกมอน EX นะครับ กาจิกุมะพระจันทร์สีเลือดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิด ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ